เอ้าสวัสดีครับสวัสดี FC เด้อวันนี้อยู่กับผมครับช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับนี่ มีพี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่มาช่วยแบกครับช่วยแบกงานแปลงครับโอ้ สุดจัดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับมาไกลครับนี่สั่งมาจากหนองบัวเลยครับนี่มาจากหนองบัวลำพูครับมาแบกงานนี้ครับนี่ โอ้ บอกเลยครับว่า สุดจัดจริงๆครับ โอ้ อีปอถังน้ำมันไหม อยู่มาคักมาแน่เลยถังน้ำมันนี่ นี่อบต.ต๋องครับคันนี้ จะหนักจะเต็มครับนี่ ครับกองทัพมดเราก็ตามตูดกันมาเรื่อยๆครับ นี่ โอ้ขึ้นได้วะหัวหน้านี่ พอ ปาด เอาแบบโหดๆเลย FC เอ้ย จัดหนักจัดเต็มเลยครับนี่ นี่ ทีมงานก็มากันตามตูดมาเลยครับเอาเดี๋ยวผมจะไปตักเลย เนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับนี่ เดี๋ยวตักกัน มาดูว่าผมจะใส่กี่ตักเด้อ FC เด้อ เรามาลุ้นกันเลย นี่ กระบะใหญ่ๆแบบนี้นี่ เราจะใส่กี่ตักดี เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยครับว่าเราจะใส่กี่ตักเนาะ นี่ หนึ่งครับ จัดแบบเต็มๆมุกกี้เลยนะครับนะ น่าจะประมาณ15ครับอย่างต่ำครับ สอง สาม สี่ จัดแบบเต็มอุ้มเลยครับนี่ ดูอ่ะ ห้าครับห้า หก โอ้ จัดไปเลยเต็มอุ้มเลย เจ็ด สายแบกอยู่แล้วคันนี้ สั่งมาจากหนองบัวเลย แปด แปดตักครับพี่น้อง เก้า มันจะขึ้นได้ไหมนี่ อย่าบอกนะว่ายกล้อ 10 ครับ 10 ตักครับ 15 หรือเปล่าพี่น้อง 15 พอไหม 11 สองครับ 12 สามครับ สี่ 15 พอไหม FC นี่ 15 ครับ แน่นๆ ไปเลย ห้า เอาอีกหนึ่งไป แถม ไป โอ้ เต็มกล่องเลยครับนี่ โอ้ ลูกเพ่ใส่เกียร์พิเศษวะ ไม่ใส่เกียร์พิเศษครับ เต็มกล่องครับนี่ นี่เราก็วิ่งทุ่งนานะครับ งดมาม่านะครับ ไม่ได้ขึ้นถนนใหญ่ครับ วิ่งงานเหมาในทุ่งนาครับนี่ มาม่าไม่ได้นะครับผม ดูอ่ะ โอ้ นี่ครับ ใส่พิเศษแล้วนี่ โอ้ สุดจัดครับพี่น้องเอ้ย ขึ้นไม่ไหวครับเมื่อกี้ โอ้ จะหนักจริงครับนี่ ดูอ่ะ ของแท้ครับนี่ ผู้ยอมใจพี่แกเลยครับนี่ ไม่เคยกลัวครับงานหนักงานเบานี่แกไม่เคยกลัวครับ เป็นคนที่ ขาดทุนไม่ว่าครับแต่เสียหน้าไม่ได้ครับนี่เป็นรถของ น้องสาวแม่ผมเองครับอันนี้ ก็การซ่อมบำรุงก็ผมโมดิฟายให้ตลอดครับไม่ว่าจะเป็นวางเครื่องวางเกียร์ ทำทุกอย่างครับคันนี้เป็นงานผมเองครับ เป็นฝีมือของผมเองเอาเดี๋ยวดูขี้กระตือกเราหน่อยครับขี้กระตือกเราจะ ใส่กี่ตักครับนี่ มาดูกันหน่อย วันนี้เราวิ่งกัน4 คันครับวิ่งไม่ไกลครับ เป็นงานเหมาครับเนาะงานเหมางานแปลง1 ไร่ครับ1 ไร่ก็มาดูกันว่าเราจะใช้เวลากี่วันครับ1 ไร่เนี่ย วิ่งประมาณโลหนึ่งครับวิ่งโลหนึ่งไปกลับ2 โลครับแต่อยู่ทุ่งนาครับไม่ได้ขึ้นถนน ถนนหลวงครับนี่วิ่งในทางลูกรังครับ3ดูกันยาวๆเลยครับคลิปนี้ สี่ตักก็จะเต็มกล่องแล้วครับนี่ดูอ่ะ ที่กระตือมันเล็กไปหน่อยครับมันต้องใส่กล่องครับใส่ละแนง 5เห็นไหมเต็มแล้ว4ถ้าใส่ตักที่6ไปก็ล้นเฉยๆครับไม่มีอะไรครับดูผมจะใส่ให้ดูเลย นี่ คือมันเล็กไปหน่อยนึงอ่ะมันไม่เล็กหรอกครับคือรถมันก็สเปคนี้แหละนี่ ล้นทิ้งเฉยๆครับนี่6ตักครับแค่นี้แหละ ขึ้นบ่อนี่อายุครับเหมือนจะรอดไม่รอดครับ ไม่ค่อยจูใจครับถ้างานเหมานี่ผมอยากได้10 ล้อมากกว่านะครับนะ10 ล้อจะใส่ได้แบบได้น้ำหนักกว่าได้ ปริมาณครับได้ปริมาณเนาะ ได้ปริมาณที่ work กว่า บอกเลย ดูปูดำกันหน่อยครับนี่ คลิปนี้ก็ดูยาวๆไปเลยครับ ไม่มีตัดมีต่อครับผม มาดูว่าล้อเราจะใส่ได้กี่บุ้งกี่แต่ละคันใส่เท่ากันไหม ลำเอียงหรือเปล่าไม่มีลำเอียงครับผม ใส่ตามกำลังรถครับคันในเครื่องใหญ่ก็ใส่เยอะครับคันในเครื่องเล็กก็ใส่น้อยครับ3 สี่ แต่ละคันนี้ โอ้ ไม่ธรรมดาครับ ห้า หกครับนี่ เห็นไหม เต็มครับ FC เต็มแล้ว ไม่มีอะไรครับ ดูยาวเลยครับคลิปนี้ เดี๋ยวสุดท้ายครับ สมหวังครับ สมหวังมาสุดท้ายครับ นี่ เป็นหกล้อเล็กสามคันนะครับ แล้วก็ 10 ล้อหนึ่งคันครับ ทีแรกว่าจะเอาพ่วงมาครับ แต่ว่าขี้เกียจถอดครับนี่ สาวแคทเด้อ สาวแคทอยู่ไหนเด้อ ก็มาช่วยวิ่งงานผมหน่อยครับนี่ ช่วยวิ่งงานหน่อย เดี๋ยวให้ขับแมคโครเลยครับวันนี้ สาวแคทอยู่ไหม ยื้อ กีตาร์ แก้ว มา มา ลงมา เสี่ยหวังลงมา มา โอ้ น้ำมันจะหมดแล้ว ปลาเราไม่เอาน้ำมันมาสักทีเลย จัดไปครับ หนึ่งโปะครับ สระนี้ก็ไม่เยอะครับ น่าจะเอาพอดีกับที่เราถมแหละ 1 ไร่ครับ ขุดแค่ที่ถมเต็มนะครับ สระไม่ใหญ่ครับ สระไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่มาก เอาแค่ดินหมดครับ ดินก็ข้างล่างนี่กลัวจะเปียกไปนิดนึงครับ เสี่ยหวังนี่ เสี่ยหวังเหมือนจะกระบะใหญ่หน่อยนึงครับ กระบะใหญ่ของเขานิดนึง แต่ก็ดีครับ งานเหมาแบกได้เยอะหน่อยครับ แต่งานชาวบ้านก็พออาจจะดูเหมือนใส่น้อยกว่าเขานิดนึง แต่ที่จริงแล้วก็เท่ากันครับ ไป เสี่ยหวัง ไป เต็มกล่องแล้วลูกพี่ โอเคเนาะ เดี๋ยวจบคลิปกับเสี่ยหวังครับ คันนี้ก็ยังไงก็เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวพาไปดูที่เทกันว่าพี่ใหญ่เราจะเทได้สะดวกไหม ในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ